สนับสนุนโดย ช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆที่ King Power Application เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย ประกัน OPD คุ้ม เงินอยู่ครบ จบหายห่วงที่ไทยพาณิชย์ Luxury Reimagine นิยามบทใหม่ของความหรูเหนือระดับ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
เชิญเลยครับ
อ่ะ
อ่า
ครับ
อันเนี้ยแค่พอ ถอดหน้ากากมานะคะคุณผู้ชมกลิ่นแรกที่เป็นแบบว่าแตะจมูกเลยก็คือกลิ่นข้าวคั่วกลิ่นข้าวคั่วจะ
อืม อืม
เนี่ย โอ
ก้ลิ่นบรรยากาศ
อ่า
อาหารตาอาหารปากมันดูดีไปหมดเลยครับ
นี่ฮะแล้วลองชิมกับดอกกีบบุญนาคดู
อ่ะ
นะฮะ
ดอกกีบบุญนาคนี่ถือว่าเป็น
อ่ะ คือ
signature ที่นี่อ่ะน้องเจมน้องเจมลองก่อนน้องเจมลองก่อน
signature คือดอกสีขาวนั่นนะฮะ ลองชิมดูก่อนนะฮะ
ขออนุญาตนะครับผมต้องใช้มือหยิบเลยใช่ไหมครับ
ใช
ใช่ครับใช่ครั่บ
อ่ะน้องเจมลองพี่ทานบ่อยแล้วพี่ให้เจมชิมบอกคุณผู้ชม
อ่า อ่า
เราทานทั้งใบไม้เลยเหรอครับ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเอาออกมาก่อนเอาออกมาก่อน
จริงๆใบบัวที่นี่เป็นใบบัวออร์แกนิกทานได้ทั้งใบด้วยฮะแต่ว่ามันจะฝาดนิดนึงนะฮะถ้าทาน
ค่ะ
อ๋อ
กับขนมหวาน
เออ
นี่ขนมหวานนะครับ
ค่อยๆกินทีละกีบก็ได้นะ
ฮะ
ทีละกีบนะครับ
ค่อยกินทีละกีบแล้วก็ทานเสร็จปุ๊บเนี่ยทานกับชาต้องทานกับชา
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยแล้วก็จิบชาตามมันก็จะคล่องคอพอดีเลย
เรียกว่าหลายๆคนมาที่บ้านสุริยสัยเนี่ยมาเพื่อซื้อกีบบุญนาคโดยเฉพาะเลยครับฮะจริงๆขนมเนี่ยเราจะมีเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ
เออ
ผมดูเหมือนผู้ดียังครับ
ค่ะ
มันรู้สึกแบบเหมือ
ใช่ไหม
นทานอะไรดีๆแล้วมันก็ยืดได้อะครับ
เออ
ทุกอย่างครับมันเหมือนมันรวมกันแล้วก็
เนี่ย
ใช่ครับ
ก่อนที่จะเข้าไปในปากของเรามันดูดีไปหมดบ้านหลังนี้เนี่ยมีความละเอียดในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นการเดินการนั่งการชมกลิ่น
ถูกต้องเลยฮะ ใช่เลยครับ ฮะ
เออ
อาหารทุกอย่างคิดไว้หมดแล้ว
จริง มันสวยไปหมดทุกมุมอ่ะ
ครับแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยมาที่นี่ตามสบายเลยนะฮะอยากทานแบบไหนเอาตามสไตล์ของท่านไม่จำเป็นต้อง
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นแปลว่าถ้าเกิดเวลาคุณผู้ชมมาเนี่ยจะสั่งเป็นเซตไทยแบบนี้ทั้งเซตก็มีใช่ไหมคะหรือจะสั่งเป็นเซตฝรั่งแบบนี้ก็ได้
<laughs> ใช่ครับ ก็ได้ฮะ
หรือถ้าคุณผู้ชมบอกว่าโอ๊ยเราทานนิดเดียวจะสั่งมาเป็นชิ้นเขาก็ขาย
ถูกต้องเลยฮะใช่ครับก็
ขนมเนี่ยบอกได้
เลือกได้หมดเลย
ฮะ เลือกได้หมดครับ
ได้
โหดีเลยคุณผู้ชมผมว่าคุ้มมากบรรยากาศหลักร้อยวิวนี่คือหลายร้อยล้านเลยนะครับ
ไม่เราอยู่กลางเมืองอะถนนสุรวงศ์อะใครจะคิดอะผ่านข้างหน้าเนี่ยคุณอาจจะยังไม่รู้คุณก็นึกว่าเป็นตึก
ครับ อ่า
แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะเข้ามาเป็นอย่างที่เห็นเลยนะแต่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ชาอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
มีอย่างอื่นอะไรอีกไหมคะ
ก็มีกาแฟด้วยนะฮะสำหรับอ่
กาแฟที่นี่ดัง
เหรอ
า
กาแฟที่นี่ที่ต้องชิมเลยนะคือกาแฟใส่ลอดช่องพี่ขอบอกเลยขนาดพี่เป็นคนไม่ทานกาแฟ
ถูกต้อง
กาแฟกับเราช่อง
อร่อยที่สุด
ไม่โม้นะไม่
อ่ะไม่โม
มีจริงเหรอ
จำต้องทานที่นี่เท่านั้นครับเพราะว่า
จริง กาแฟใส่ลอดช่อง
ถูกต้องฮะคุณทิพย์นี่เรียกว่าเป็นสาย
ใส่กิน
นักชิมจริงๆครับว่ารู้ว่าของดีอยู่ที่ไหนนะฮะ
ลอดช่องวัดเจดเหรอกาแฟแล้วก็ลอดช่อง
อ่า
อ่ะเดี๋ยว
วัดเจดมาวาง
อ่
ลองชิมเดี๋ยวลอง
ไว้เหรอ
าใช่ครับ
ชิม โอ้โห คือจะบอกว่า คือมาบ้านสุริยาศัยอ่ะ เราอ่ะเป็นคนที่แบบชอบเรื่องของอร่อย เราชอบเรื่องความสวยๆงามๆ ชอบเรื่องของประวัติศาสตร์แบบเนี้ยฟินมาก
อืม
น้องเจมส์ว่าไงคะ
ผมนะบอกเลยนะในฐานะเด็กรุ่นใหม่นะครับผมเนี่ยไม่เคยกล้าเข้ามาร้านนี้หรือบ้านหลังนี้เลยเพราะรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นที่สำหรับผู้ใหญ่หรือแขกบ้านแขกเมือง
ไม่หรอก วัยรุ่น
พอเข้ามาเสร็จปุ๊บนะฮะได้รู้ story ได้รู้เรื่องของประวัติศาสตร์ผมรู้สึกว่าวันนี้ผมเห็นคุณค่าของอาหารไทยเห็นที่มาของวัฒนธรรมไทยทุกอย่างมันดูมีคุณค่าไปหมดและที่สำคัญครับวันนี้ผมได้สัมผัสได้จับได้เห็นได้รู้ได้กินมันคุ้มจริงๆ
เออ โอ้
ครับ
คุ้มมาก
พี่แซมค่ะถ้าเกิดคนที่เขาอยากมาบ้านสุริยาศัยเนี่ยเขามายังไงได้บ้างวันไหนยังไงคะ
คือจริงๆเปิดทุกวันนะฮะไม่มีวันหยุดเลยนะครับก็ช่วงตั้งแต่เช้าเลยนะครับ10
ค่ะ
โมงเช้าสำหรับห้องชานะครับ
อืม
ครับ
จนถึง6 โมงเย็นนะครับ
อืม
อืม
ส่วนชั้น 2 ที่ใครอยากจะมาดื่มด่ำกับบรรยากาศในการจิบดื่มก็
ครับ
สามารถมาได้ตั้งแต่6 นาฬิกานะครับจนถึง5 ทุ่ม
อ๋อ
เดี๋ยวเย็นนี้เจอผมเลยครับ
เออและอย่างที่บอกนะว่าช่วงนี้เมนูข้าวแช่ต้องมาเจอจริงๆใครที่ชอบข้าวแช่ทิปก็ขอ
ครับ
confirm เลยว่าบ้านสุริยาศัยไม่แพ้ของบ้านไหนอ่ะ
เกิดมาไม่เคยกินลูกกะปิที่นี่คือ
เออ
the best ครับ
คืออาจจะอร่อยที่สุดหรือเปล่าอันนี้แล้วแต่ลิ้นแต่ละคนจะชอบแต่เอาเป็นว่ารับรองว่าก็ต้องเป็นหนึ่งในอันที่ต้องประทับใจ
เออ
ครับ
แน่นอนนะคะนะรัวมไปถึงชาเนี่ยนะชาที่นี่คือดีจริง
คร บ
ครับ
สำหรับคนทั่วไปเนี่ยราคาแพงไหมครับพี่แซม
ไม่แพงเลยฮะจะจ่ายแค่
ๆอืม
หลักสิบนะหลักร้อยก็ไม่เป็นไรฮะอยากให้มาชมบ้านนะครับ
ค่ะ อืม นะ
หรือจะไม่อยากมาทานอยากมาเดินเล่นถ่ายรูปก็เปิดรับยินดีนะ
โอ้โ
โอ้โ
ฮะ
หน่ารักมากเลยโอ้โห
ห แล้วคือวันนี้แฟนๆคุยยกบ้านนะโชคดีมากเพราะว่าเรามีชุดกล่องขนมมงคลที่พี่แซมบ้านสุริยาศัยมอบให้กับคุณผู้ชมด้วยนี่
ใจดี โอ้ตายแล้ว
ครับครับใช่ครับฮะ
นะคะโอ๊ยอิจฉา
คุณผู้ชมแค่ดูอยู่
ฮะ ครับเนี่ยฮะ
นี่เลย
ซึ่งกล่องนี้จะมีขนมนะฮะเป็นขนมโบราณอย่างแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกันฮะแล้วแต่ว่าท่านผู้ชมที่ได้รางวัลนี้ไปเนี่ยวันที่มารับเนี่ยนะครับจะได้ขนมอะไรไปบ้างนะครับแล้วหลักๆก็จะมีสมนัตนะครับจะมีคุกกี้เนี่ยมีทั้งคุกกี้แบบของคาวก็มีครับอย่างเช่นคุกกี้เมี่ยงคำ
ค่ะ ค่ะ อ่า อร่อยมาก
หรือผัดพริกขิงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะเราทำใหม่สดทุกวัน
ค่ะ โอ้โห
นะครับ ซึ่งเรียกว่ามูลค่ากล่องนี้เกือบ 2,000 บาทนะฮะรวมทั้งเซตนี้เลยนะครับที่จะมอบให้กับผู้ชมของรายการ
ค่ะ 3ท่านนะคะเข้าไปตอบคำถามนะคะใน
นะครับ
Facebook ได้เลยค่ะ
ครับนี
นี่มอบเป็นของข่วัญให้แบบนี้ก็สวยงามนะค
ครับ
นี่ครับ
ะ แล้วเรามาพูดคุยพี่แซมนะคะเราก็มีของที่ระลึกค่ะเป็นหน้ากากผ้าซึ่งความพิเศษก็คือผู้ต้องขังที่เรือนจำราชบุรีเป็นคนปากไกลคุยยกบ้านอันนี้ด้วยนะคะ
อ่า อืม โอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ขอมอบให้เลยนะคะพี่แซมค่ะขอบพระคุณมากๆเลย
ครับ
ทิปขึ้นให้ที่หน้าจอสำหรับใครที่ชมรายการแล้วเนี่ยนะคะอยากจะมาที่บ้านสุริยาศัยนะคะเราก็มีเนี่ยช่องทางตามนี้เลยนะคะ
ครับ
ห มาแล้วจะประทับใจใครชอบรูปสวยๆมาเถอะถ่ายได้ทุกมุม
ใช่ มาเหอะคุณมาดูความตั้งใจของเขา คุณมาดูความพิถีพิถันของเขาและอีกอย่างหนึ่งฮะกาแฟลอดช่อง confirm ว่า
อร่อยมาก
สุด
นะคะ ต้องขอบพระคุณพี่แซมมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณบ้านสุริยาศัยด้วยนะที่กรุณาเปิดบ้านให้กับคุยยกบ้านนะคะ เราดีใจมากๆเลย และแน่นอนว่าผู้มีพระคุณที่เราต้องขอขอบพระคุณนะคะ ผู้สนับสนุนใจดีด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด ธนาคารออมสินมากกว่าธนาคาร ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน กัฟ
ขอบพระคุณพี่แซมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะสำหรับการติดตามชมรายการคุยยกบ้านทุกวันอาทิตย์นะคะบ่ายโมงตรง เราพบกันทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34 ส่วนวันนี้เวลาหมดแล้วแต่เดี๋ยวเรายังมีเวลาชิมใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเราชิมแทนคุณผู้ชม แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากชิมคุณผู้ชมมาได้นะคะ
มาเลย
ส่วนวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับรายการ
คุยยกบ้าน
ขอบอกอร่อยมาก
ดีที่สุด จะสั่งชุดไหนก็ได้
สามารถชมเบื้องหลังความสนุก unseen ได้ใน YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ และอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
ใครอะแขกรับเชิญของเราอะ
ให้ถ่ายมีอุปกรณ์ด้วยนะ
อุปกรณ์ดีเด่น
แล้วดูสิ
ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว
รู้แล้วใช่ไหมมันคือ
ตากแปรง
นี่แปรงหรือปลาสลิดเอาไปตาก
เหนื่อยใจอยู่นานละ
นี่คือคุณนัทนิสามณีนะครับนัทสมัติแปรง
สวัสดีนะคะตอนแรกตั้งใจทำเป็นสวนอังกฤษ แต่ถ้ามาดูตอนนี้มันจะเริ่มไม่เหมือนแล้วต้นละ20 บาท 40 บาทแม่หนูจะชอบมาก
ตอนนี้ให้ตั้งชื่อใหม่ตอนนี้สวนอะไร
สวนจตุจักรเลย
มีคนอยากรู้นะเด็กชายนัทได้รับการเป็นที่ยอมรับจากครอบครัวไหมในความเป็นเขา
อมรินทร์ทีวี